รถเข้าใหม่นะครับ เพิ่งล้างเลยนะครับเพิ่งมาถึง ฝนตกนะครับ อันนี้แค่ล้างเฉยๆยังไม่ได้เคลือบเงาเลยนะครับรถคันนี้เป็น E 200 Coupe นะครับ รุ่นนิยมเลยนะครับในตำนานนะครับ คันนี้นะครับออกห้างป้ายแดงมือเดียว รถศูนย์ด้วยนะครับรถศูนย์ Benz Thailand นะครับเข้าศูนย์ตามระยะวิ่ง 39,000 กว่าโลเองนะครับ แถมเพิ่ง service เช็คระยะเปลี่ยนถ่ายของเหลวมาเมื่อ เดือนที่แล้วด้วยมั้งครับ วิ่งน้อยมากวิ่งน้อยสุดในตลาดแล้วก็ราคาดีสุดในตลาด นะครับเดี๋ยวถ่ายให้ดูทะเบียนไม่ใช่อันนี้นะครับทะเบียนจริงๆลูกค้าสลับออกนะครับ รถเดิมทั้งคันเดิมเดิมจากโรงงานทุกชิ้น นะครับไม่น้อยสุดในตลาด นะครับ ฝนตกหนักมากนะครับล้างมาโดนฝน หลังคาแก้วนะครับ AMG นะครับตัวนี้ตัวท็อปสุด ออกห้าง4 ล้านกว่านะครับ ยังสวยอยู่เลยนะครับ ซอกในข้างนอกเดิมจากโรงงานไม่มีการแกะใดๆเลยนะครับ นี่ยังไม่ได้สปาเลยนะครับ หลังคาแก้วนะครับสลูป หลังยังไม่มีรอยนั่งยับอะไรเลย วิ่ง 30,000 กว่าโล คุ้มมากครับ 39,000 กว่าโลนะครับ